โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมนะครับสั่งซื้อเครื่องสูบลมครับไฟฟ้านะครับ สั่งมาจากเว็บ Shopee นะครับในราคา 240 บาทนะครับ รวมค่าส่งมานะครับ ก็ได้โค้ดลดนู่นนี่นั่นมานะครับ แต่วันนี้เราจะลองมาแกะกล่องแล้วลองใช้งานดูนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้แบบไหนนะครับ ตัวนี้ที่ผมตามสเปคนะครับ ก็สามารถสูบจักรยาน สูบมอเตอร์ไซค์สูบรถเก๋งกระบะได้นะครับ แล้วก็ลูกบอลนะครับ เดี๋ยวมาตอนนี้เรามาแกะก่อนนะครับ ว่าข้างในมีอุปกรณ์ครบหรือเปล่าครับ นี่ครับกล่องเขาครับ นี่ดูลายนี้ก่อนครับ ก็ถือว่าใหญ่ครับแล้วถ้าเจอฝ่ามือนะยาวด้วยนะครับ ก็นี่เวลาเปิดนะครับ เวลาแล้วก็ล็อก แบบนี้นะครับ ปุ่มนี้ผมเปิด ลองกดค้างดูครับ โอเค ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ แบตไม่เหลือเลยนะครับ ชุดเป่าลูกโป่งครับ นี่นะครับเดี๋ยวทำการชาร์จดูก่อนนะครับว่า เราลองมาเติมกันดูนะครับ งานประกอบดีนะครับ ไม่กองแกง ตรงนี้ท่านทำหายนะครับ เพราะว่าเป็นแจ็ค 3.5 นะ เสียบแน่นนะครับ เดี๋ยวลองมาเสียบแบตเตอรี่ชาร์จกันดูนะครับ มีไฟเข้านะ แต่ตอนเสียบชาร์จนะครับไม่มี status สถานะไฟเข้าแต่อย่างใดครับ ต้องดูจากตัวนี้อย่างเดียวนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ 3 ขีดนะเมื่อกี้ผมเปิดไม่ติด โอเค กดลงดีๆครับ หน่วยนะครับมีวัดเป็นหน่วย PSI นะครับ ลองเปลี่ยนโหมดของตรงนี้ครับ เป็นบาร์นะครับ เป็น kPa กิโลวัตต์อาวหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นกิโลต่อเซนติเมตรนะครับ PSI โหมดนี้โหมด 2 3 4 นะครับ กดค้างปิดนะครับ กดหนึ่งทีเปิดนะครับ เดี๋ยวมาดูคู่มือกันคร่าวๆนะครับ นี่คือคู่มือของเขานะครับ มีภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะครับ ขั้นแรกนะครับทำการนะครับ เสียบปลั๊กลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ 2 connect คือน่าจะเปิดปุ่มนะครับ แล้วก็เปิดปุ่มเปิดของตัวเครื่องนะครับ ระบบก็จะทำเวลาทำการสมมติให้กดปุ่ม R นะครับ แล้วก็เลือกหน่วยวัดนะครับ Start นะครับ Start ให้เป็นปุ่มสีเหลืองนะครับ ข้างบนนะครับ มีการเป่าลูกบอลนะฮะภาษาก็มีอยู่แค่ภาษาอังกฤษนะที่เราจะอ่านออกนะแล้วก็เป็นภาษาอื่นๆนะครับ โอเคประมาณนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเติมลมมอเตอร์ไซค์ครับยี่ห้อยามาฮ่านะครับ TTX นะครับ ถ้าท่านหาวิธีการเติมมันไม่เจอนะครับ ให้ดูที่ยางนะครับ ยางจะบอกอยู่นะครับ อย่างเส้นนี้ครับเขาบอกว่าครับ max load นะครับ รับหนักสูงสุดได้คือ 170 กิโลนะครับก็ประมาณ 375 L 3.5 lbs นะครับ AT 225 GPE นี่ผมก็ไม่รู้ครับ แต่การเติมลมจริงอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหม คำว่าลมนี่ควรจะเป็น 32 PSI ครับ นี่คือล้อหลังนะครับ ล้อหลัง เรามาดูล้อหน้าครับ ล้อหน้าก็มีบอกนะครับ เราดูที่ล้อหน้านะครับ ท่านต้องหาครับ มันต้องมีบอกไว้ตามสเปคนะครับนี่นะครับ ส่วนล้อหน้านะครับเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ max speed จริงๆคือ 150 กิโลครับ max load ที่ 118 กิโลครับ การเติมลมอยู่ที่ นะครับ 33 PSI นะครับ ล้อหน้าจะเติมมากกว่าล้อหลังนะครับประมาณ 1 PSI นะครับ เดี๋ยวเราทำการเติมดู ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าลมยางเท่าไหร่นะครับ จะดูว่าตัวเซ็นเซอร์นี้สามารถวัดตรงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ให้ดูที่ล้อยางนะครับถ้าท่านหา วิธีการเติมไม่เจอครับให้ดูที่ล้ออย่างเดียวนะครับ มาครับ ลองทำการ เติมลมดูครับ ตัวนี้นะครับยางหลังนะครับ 32 PSI นะครับอันดับแรกนะครับเขาให้เสียบจุกไปก่อนนะครับ อันนี้ไปด้านหลังนะครับ กดลงมาให้แน่นๆครับ แบบนี้ยางนึงครับ กดปุ่ม R ครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนโหมดครับ เปลี่ยนโหมดกันครับ เซ็นเซอร์วัดนะครับเปลี่ยนโหมดนะครับ PSI นะครับ เราต้องเป็น 32 ครับ ตัวนี้มันเซ็นเซอร์วัดได้ 14 ครับ โอเค 32 นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เซ็นเซอร์วัดที่ 14 นะ กดปุ่ม ก็เสียงดังประมาณนี้ครับ โอเคแบตเตอรี่หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกว่าชาร์จเต็มแล้ว มันจะขึ้นอยู่ประมาณ 33 หรือเปล่านะครับไอ้30 หรือเปล่านะครับ โอเค ผมทำการถอดก่อนครับ วิธีการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดชาร์จเต็มแล้วก็จะขึ้นไฟสีเขียวแบบนี้นะครับ โอเคเต็มแล้วทำการปิดนะครับ ถ้าปิดเลยครับให้เลือกกดค้างนะครับ เปิด ครับ ถ้าปิดเลยกดค้างครับ โอเค